ยุคนี้มันเป็นยุคฟรี ยุคของฟรี เงินก็ฟรี ความรู้ก็ฟรี แล้วทำไมหนูถึงไม่ไปเอาของฟรีเต็มอากาศเต็มโลก ฟังอีกครั้งนะลูก เงินไม่ได้หล่นลงมาจากอากาศ มันมาหนึ่งผ่านหนึ่งช่องทางไหล หนูมีช่องทางไหนไหล หนูมีเครื่องมือไหนให้มันไหล ไม่ใช่ทุกคนจะทำธุรกิจเดียวกันกับหนูแล้วสำเร็จ แต่หนูคือคนนั้น อ่ะ ลูก ธุรกิจที่เราทำในอุตสาหกรรมที่เราทำมีคนสำเร็จและมีคนล้มเหลว เราต้องยอมรับเรื่องนี้ว่ามันจริง แต่มีเรื่องนึงที่เราจะไม่ยอมรับว่ามันจะไม่ใช่เราไง เราคือคนสำเร็จ เราคือคนคนนั้น เพราะเรารู้วิชาพลังภายในบวกเครื่องมือที่มี แต่บางคนเป็นไงคะ สายจักรวาลกดแรงดึงดูด ไม่ทำอะไรเลย แล้วเอาอะไรไปดูดอะไรอะลูก เอาอะไรไปดูดอะไร ถามก่อน เครื่องมือเป็นอะไร ลูกใช้วิชาแม่ไปใช้กับเครื่องมือของหนูได้หมด หนูขายแบรนด์ไหน หนูมาเอาความรู้ไปขายแบรนด์หนู หนูขายแบรนด์ไหน หนูมาเอาวิชาไปขายแบรนด์หนู ยังมีคนจำนวนมหาศาลมากที่ไม่รู้วิชาพวกนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ มาเรียงๆ ลูกดูนะ เราทุกคนทำไมถึงได้มือมา หมูหมากาไก่ถึงไม่ได้มีมือแบบนี้ ทำไมเราถึงได้มือมา โลกใบนี้มีตึกราบ้านช่อง โลกใบนี้มีสิ่งประดิษฐ์สร้าง โลกใบนี้มีสิ่งมหัศจรรย์ก่อร่างสร้างขึ้นมา มาจากมือของมนุษย์ ที่มีใจ ที่มีแรงปรารถนา ที่มีความรัก ความศรัทธา หนูเชื่อทุกอย่างในโลกนี้มาหมดแล้ว ให้หนูเหลืออย่างเดียวแล้วหนูจะเป็นเทพไมดัส เชื่อมือตัวเองได้ไหม สักครั้งหนึ่งในชีวิต หนูเชื่อคนมาทั้งโลกละ หนูเชื่อหนังสือมาทุกเล่มละ หนูเรียนมาหลายคอร์สละ หนูลองก้มดูมือหนูนะ มือนี้เลี้ยงหนูมาเองนะ หนูเป็นคนตักข้าวให้หนูกินมากี่ปีแล้วลูก หนูอาบน้ำให้ตัวเองมากี่รอบแล้ว หนูใส่เสื้อผ้าให้ตัวเองมากี่ตัวแล้ว กี่ล้านครั้งที่หนูใช้มือนี้ หยิบจับสร้างชีวิตหนูมา หนูอย่าคิดว่าคำว่าสร้างชีวิตหนูต้องไปสร้างสิ่งมหัศจรรย์ทั้งเจ็ดของโลกอย่างเงี้ย ไม่ต้อง ที่หนูได้ใช้ชีวิตของหนูมา ตั้งแต่ตักข้าวเข้าปากได้คำแรก บิดมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของตลาดให้แม่ครั้งแรก ขับรถพาลูกไปส่งลูกไปโรงเรียนครั้งแรก จนทุกวันนี้ก็ยังขับรถส่งลูกอยู่ หนูสำเร็จกี่ครั้งนับครั้งไม่ถ้วน คนที่จะมีมือแบบเทพไมดัส คือคนที่เชื่อมือตัวเอง หนูแค่เชื่อในมือผู้สร้างเนี่ย หนูสร้างความสำเร็จมานับครั้งไม่ถ้วน และไอ้ธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านซ่อมรถขายรถมือสอง ขายประกัน ขายออนไลน์ ขายเสื้อผ้ามือสอง ทำออนไลน์ เปิดร้านอาหาร เปิดอะไรก็แล้วแต่ มือหนูเหมือนเดิมเนี่ย มันจะไม่สำเร็จได้ยังไง ในเมื่อมันสำเร็จมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว มีแต่คนที่ไม่เชื่อมือตัวเองเท่านั้นแหละลูก ที่ไปหยิบจับขายอะไรก็ล้มเหลวมันทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าไปบอกว่าแบรนด์เขาไม่ดี อย่าไปบอกว่าระบบเขาไม่ work อย่าไปบอกว่าแม่ทีมไม่สอน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นทำไมมันมีคนสำเร็จในธุรกิจของหนู ถ้ามันเป็นอย่างนั้นทำไมมันมีคนรวยในธุรกิจของหนู ทำไมมันมีคนขายดี ทำไมมันมีคนขายได้ ทำไมมันมีคนร่ำรวย ทำไมอ่ะ เอาให้แบบทะลุจิตออกมาเลย เอาให้จิตสว่างวาบและปลดล็อกไปซะ โอเคเปล่า กลับไปเชื่อมือตัวเอง เชื่อมือตัวเองนะลูก แล้วหนูจะขายดี แล้วเนี่ยคือวิชานักขายสายเสก ปลดล็อกพิมพ์ปลดล็อก